ตายเถอะทำไมต้องมาตกระกำลำบากอย่างนี้
มะกอกป่าหอมมาก เนี่ยค่ะ ยอดแบบว่า ไม่เยอะมาก พอได้อยู่นะ มันมาจากไหน โอ้ ปรากฏนะคะทุกคน ไหนไหนขอดูหน่อย ปรากฏนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็ มาปีนเขาอีกแล้วนะคะทุกคน นี่
อากาศร้อนมาก
มากับน้องหมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้องชายค่ะ สำหรับ FC หลายท่านที่แบบถามมาว่า เอาน้ำให้น้องหมากินหรือเปล่านะว่าเราเอาน้องหมามาด้วย3ตัว มีค่ะ เราเตรียมน้ำมาให้น้องหมาอยู่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นน้ำขวดเฉพาะของน้องหมาเลยนะคะ
แต่ว่าน้ำบนภูเขาก็มีนะ
ใช่ น้ำบนภูเขาก็มีแต่ว่าเราก็เตรียมไว้นะ เราเอาให้กินตลอดนะ แต่เราอาจจะแบบไม่ได้ถ่ายออกคลิปเนาะ
อือฮึ
มาแม่ ขึ้นมาเร็วๆสู้ๆโอ้ย
ดู
ดูเขาของเรานะคะ เปิดสู่ชีวิตครับ มา
มันต้องใช้ความระมัดระวังนะมันลื่น
อือฮึ
ฝากความถึงพิชิตนะครับ
อย่าขึ้นเขา
อย่าขึ้นเขาดูทางซะก่อน
ไม่ต้องมานอนหนึ่งคืน
ใช่
ต้องมานอนหนึ่งคืน เดี๋ยวจะพาขึ้นเขา
รับรองว่าหายไปหลายกิโล
ใช่ <laughs> ไปค่ะ ไปกันต่อ
ตายเถอะทำไมต้องมาตกระกำลำบากอย่างนี้
อันนี้จะเป็นทางแบบว่าเป็นถ้ำลอดขึ้นมานะคะ เป็นเขาเรียกว่าทางสัตว์เดินเนาะ เป็นทางสัตว์ป่าเดิน
หอม
เป็นห้อมนะคะ ทางบ้านเราเรียกว่าห้อมนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปกันต่อ
โอ้โหเย็นแล้วตอนนี้
ผักหวานป่าไม่ง่ายนะคะ ทุกคน ไม่ง่ายเลย ยากมากนะคะ นี่แหละค่ะ สมกับความอร่อยของผักหวานป่านะคะ ไปค่ะ เรามาถึงหลังเขาแล้วเราก็จะ ตามหาผักหวานกันนะคะทุกคน
หาผักหวานกัน
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอต้นผักหวานป่าแล้วนะคะ แต่ไม่ทันชาวบ้านคนอื่นนะคะ ดู เขาเก็บหมดแล้วค่ะ
เหลือนิดหน่อย
เหลือนิดหน่อยนะคะเหลือแบบ
นิดหน่อยก็คือเอาไม่ได้เลย
ไม่เหลือ เอาไม่ได้เลยเนี่ยค่ะ เหลือนิดหน่อยก็ตรงยอดมันเห็นไหม
อ่า
แบบ
เดี๋ยวซูมเอา
มียอดอยู่นะ มียอดมีอะไรอยู่แต่ว่ามัน เก็บไม่ได้นะคะเนี่ยยอดผักหวานป่า
มันไม่พอกินเนาะ
ไม่เราจะเหลือไว้เพราะมันเนี่ยมันนิดเดียวเองนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาเพิ่งมาเก็บเลยหักเอาเลยนะคะเนี่ย
แต่ตอนนี้เจอเอ้ยนี่ดิไม่แม่นเขา
ใช่
นั่นดิ
แม่นี่ ทุกคนเขาสอยเอาแบบนี้เลยนะเนี่ย ดูดิเพราะมันขึ้นไม่ได้เพราะขึ้นไปต้นมันก็หักนะคะแต่เราก็ไม่เอาดีกว่าเพราะมันไม่พอเก็บนะ มันนิดเดียว
แล้ว ตอนนี้ก็เจอปัญหาคือน้ำหมด
น้ำหมดเราต้องไปกรองน้ำดูยอดนี้ยาวอยู่นะตัว
แต่มันไม่พอเก็บไง
แต่มันแค่ยอดสองยอดมันเราก็ไม่เก็บนะคะเหลือไว้ไป
คือ
เราไปกรองน้ำกันด้านล่าง
อ่าฮะไป ข้างล่างนี้ก็จะเป็นที่พักเนาะ
ใช่เป็น
ของ
ที่พักของชาวบ้าน
ชาวบ้านนะครับ เป็นถ้ำ
เนี่ยตรงนี้
โอ้เย็นมาก
ที่พักนะคะ เย็นมาก
นี่นะครับ ชาวบ้านก็จะมาพัก
นะคะ
ด้านล่างนี้ แต่ว่า
แล้วก็ เอาน้ำ
นี่ต้นนี้ก็เป็นอยู่แต่ว่า หยอดยังน้อยอยู่
เป็นอยู่ พ่อได้เก็บอยู่เด้
ไป
เนี่ยอันนี้ก็เป็นต้นผักหวานนะ
มาแม่ลง ตอนนี้เรา ถึงบ่อน้ำแล้วนะ ที่ชาวบ้านเขามาทำไว้แต่ว่า เจอปัญหาก็คือมันเป็นตะกอนนะครับ
ทำความสะอาดบ่อ เรามาเจอมะกอกป่านะทุกคน นี่ มะกอกป่าหอมมาก แบบหอมนะคะ แบบเนี้ยตำน้ำพริกตำกุ้งส้มตำอร่อยมาก เจอต้นผักหวานป่าอีกแล้ว
ใช่ ดูยอด
แต่ยอดเนี่ยค่ะ ยอดแบบว่า ไม่เยอะมาก
ประมาณอีก 4-5 วันค่อยมาเก็บ
ใช่จะเต็มต้นเลยนะคะ เนี่ยมียอดนะคะทุกคนแต่ว่ามันยังสั้นอยู่นะ ก็เดี๋ยว รอก่อนเนาะประมาณสัก 3-4 วัน 3-4 วัน ก็จะโอเคแล้วปะเราเดินทางกันต่อค่ะ ค่ะก็สำหรับภารกิจวันนี้เราก็ถือว่าไม่แห้วนะคะ ไปผักหวานมาหลายต้นมาก ก็ยัง ประมาณนี้1ข้อนะคะ เดี๋ยวเราอีก 2-3 วันค่อยขึ้นไปเก็บใหม่ค่ะทุกคน ก็ร้อนๆนี้นะคะ เราจะไปลงน้ำกันนะคะ ไปช้อนกุ้งต่อเหมือนที่เต๋อบอกนะคะ ไปค่ะ
ไปกันเลย
ว้าว
อะไร
กุ้ง
อ๋อ
ไม่ได้เยอะอยู่นะ นี่
ครับหลังจากที่เราลงมาจาก ภูเขาเนาะ เราก็มาทำการช้อนกุ้งกันต่อเลยนะครับเล่นน้ำช่วงเย็น หากับข้าวเพราะว่า ผักหวานเรา เขาเอาไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยน มาช้อนกุ้งแทน
นี่ พอได้อยู่นะ มันมาจากไหน ฉันกลัวปิง
อะไรนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น FC
มันมาจากไหนอ่ะ
อ้าวมาหายแล้ว
เอามันขึ้นเอามันขึ้นเอามันขึ้นไป
นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวกินมดหรือเปล่า ไม่ใช่
ปกติมันไม่มีปิงนะ
มันก็มากับน้ำกับอะไรนี่แหละ โอเคเดี๋ยวเราไปช้อนกันต่อนะครับ อุ้ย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 ชี้ชี้ไหนกุ้งไหนกุ้ง ไหนไหน
กุ้ง เออกุ้ง
ไหนกุ้งอ่ะเอ้ย
นี่นะคะเราได้เยอะอยู่นะพอตำนะทุกคนเราจะทำน้ำพริกกุ้งกันนะคะทุกคน
เฮ้ยได้ข่าวว่ามีแมงอะไรนะแมงแคง
นี่ มีแมงแคงด้วยใส่แมงแคงลงไปนะคะ
อ่า
ค่ะหลังจากทานข้าวเสร็จนะคะพี่ชายก็มาจากทำงานค่ะก็เลยพากันมาดำหาปลากดนะคะเพราะว่าลุงป้านะคะอยากกินปลากดค่ะเราก็เลยมาตามหาปลากดกันรอลุ้นนะคะว่าจะได้เยอะหรือเปล่า เห็นปลาไหมคะทุกคน ไหน อู้ ปลากดนะคะทุกคนไหนไหนขอดูหน่อย ปลากดนะคะทุกคน โอ้คักคักคักค่ะพี่น้องคักคัก สนุกมากนะทุกคนแต่แอดก็คือมาถือกระเป๋านะคะส่วนแอดเตอร์กับพี่ชายแล้วก็น้องชายก็เป็นคนดำปลามุดปลาค่ะส่วนเราก็ถือกระเป๋านะคะ ดู ถือว่าตัว ไซส์โอเคนะคะไซส์ใหญ่นะคะทุกคน ว้าวเดี๋ยวเรามารอดูกันนะว่าเราดำมาได้เกือบชั่วโมงกว่าแล้วนะคะว่าได้ปลากี่ตัวค่ะทุกคนมา โอ้ นี่คือปลานะ จากเอวของแอตเตอร์เลยนะคะทุกคน ปลาใหญ่แหมพี่น้อง โอ้ ไปเพิ่นกะ แอตเตอร์ไม่หนาวเท่าไหร่ แต่นู่นสองคนนู้นหนาวมากนะ <laughs> ผิงไฟแล้วดูปลา
ปลากระสูบ
กระสูบตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
หางแดง
โอ้ ปลาอะไรอีก
โอ้ย
กด
โหปลากด ปลานี่ ใหญ่ๆเลยค่ะ
ปลากระไทย
ไปไทย
ปลาอีไทย แต่ละตัวโอ้บไดเมนหน่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ
ปลาตองก็มี
ปลาตองก็มีอันนี้จะเป็นปลาตองเล็กใช่ไหม
ตองเล็ก
ปลาตองเล็ก
ไม่ตองขาว
โอ
นี่ก็ปรากฏ
้ โอ้
เฮ้ย
<laughs>
ปลาลักไว้ปลาที่ มันมีดังทุนหูเราไม่แล้ว
นี่ก็ปรากฏ
ตรงนั้นก็จะเป็นปลาอีไทย
นี่นะ
นะคะ นี่
ไปไทย
ปลากด โอ้คักๆพี่น้อง
ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ ใน เวลา 02:18 น.นะครับตอนนี้ก็
เริ่มอยากกินนะ
ไอ้เต้ย
ไป
เดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับว่า เราได้ ปลาอะไรบ้างนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นยังไงพอใจไหมวันนี้
พอใจ
ตัวนี้ สุดยอดนะครับ
ค่ะหลังจากที่เราไปหามุดปลามาเมื่อคืนนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ คุณลุงนะคะ ได้เดินทางมาส่งแอดมินนะคะ ที่กกอกแล้วก็จะเอาปลาไปฝากค่ะ จะเป็นปลากรดนะคะ เป็นปลากรดอันนี้จะแกงใส่หน่อไม้ดองอร่อยมากค่ะ เป็นของที่แบบว่าคุณลุงกับคุณป้าชอบนะคะ ปลากรดแล้วก็คือรู้ข่าวพี่แอนบอกแล้วว่า คุณลุงจะมาวันนี้นะคะ เราก็เลยเมื่อคืนเราก็เลยไปตามหาปลากดนะคะ เพื่อที่จะเอามาฝากนะคะ เป็นของฝากค่ะ ส่วนผักหวานกับไข่มดแดงนะคะ เราหาไม่ทันค่ะทุกคนไข่มดแดงก็มีแต่แบบไข่เล็กไข่น้อยยังไม่ไข่ใหญ่นะคะเราก็เลยไม่ฝากไปเดี๋ยวรอรอบหน้าดีกว่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งปลากดกัน
ตัวใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่ๆเลย
จะได้กิน อ๋อ จะไปดำหาอะไรหมดเลยนะ
คืนนี้
จะหายังไงบนเลยบ่
ก็มาสิแหล้วมา
ไอ้บนเลยบ่นี่
แม่ ยังพอจะกินได้อันนี้
ได้หลายปะนี่บ่
ได้อันนี้พร้อมเด้อ
หน่อยก็เลย
อันนี้พ่อมปิ้ง
ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่คอย support ช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดวิวแล้วก็แอดเตอร์ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ รอลุ้นว่าคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไรค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ